ส่วนสูงถึง สาม เมตรจากดินน้ำหนัก สอง ตัน สร้างเป็นประติมากรรมรูปพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช คือผลงานปั้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาในชีวิตของเข็มรัตน์กองสุข ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมากว่า สี่สิบ ปีกับโจทย์ยาก เมื่อต้องปั้นดินให้เสร็จในเวลาจำกัดเพียง สิบ วัน เพื่อเตรียมหล่อปูนปลาสเตอร์ สิ่งสำคัญจึงอยู่ที่การวางโครงเหล็กและกำหนดมาตราส่วนให้แม่นยำ ความยากอย่างหนึ่งของการทำงานประติมากรรมปั้นดินครับก็คือเรื่องของการควบคุมความชื้นนี่แหละครับ ยิ่งผลงานมีขนาดใหญ่มาก แล้วก็ต้องใช้เวลานานเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงที่ผลงานจะแห้งก่อนครับแล้วก็จะถล่มลงมาได้ครับ ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องฉีดน้ำเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงตลอดเวลาครับ แต่ถ้าอย่างวันนี้โชคดีหน่อยครับ อากาศเป็นใจมีฝนตกลงมานิดนึงก็ทำให้มีความชื้นการทำงานก็ง่ายขึ้นครับ ต่างจากประติมากรรมชิ้นอื่นที่ต้องเก็บรายละเอียดคมชัด เพราะครั้งนี้ศิลปินแห่งชาติวัย หกสิบเก้า ปี ปั้นพระพักตร์ขึ้นจากดินเทละก้อน เน้นคงผิวสัมผัสไม่เรียบเนียนของดินไว้ เพราะต้องการสื่อความหมายถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ประทับราบกับผืนดินเพื่อพระสกนิกร
ไม่ให้เหมือนอ่ะ คือเราเราเน้นกระบวนการมากกว่าความเหมือน อันนี้อาจจะสื่อให้เห็นความเป็นบุคคล พระเมตตาเห็นพลังงานของการทำงาน ซึ่ง มันเป็นแค่ การแสดงออกของผมนิดหน่อย แต่ ในส่วนลึกที่สุด พระเมตตาของพระองค์ท่านเนี่ยเรา เรายากที่จะไปถึง
กำลังหลักที่ช่วยให้งานเดินหน้าในเวลาจำกัดคือศิษย์เก่าและปัจจุบันที่ผลัดเปลี่ยนมาช่วยงานไม่ขาด นอกจากได้ทำงานถวายยังเป็นโอกาสสำคัญได้เรียนรู้จากศิลปินแห่งชาติ
เริ่มงานนะตั้งตั้งแต่เก้าโมงอาจารย์ก็มาเปิดดินพอเปิดดินก็คอยดูแลอาจารย์ ฉีดน้ำนวดดินให้แล้วก็ขึ้นไปบางส่วนที่อาจารย์ทำไม่ถึง อันนี้คือส่วน ส่วนที่ผมช่วยเหลือมัน แค่เป็นยังยังยังไม่พอมัน อันนี้มันมันมันพูดถึง เราเป็นแล้วเราสามารถทำงานกับคนอื่นได้ไหมในประมาณนี้
เขาก็พยายามสังเกตเห็นว่าเรามีขั้นตอนในการทำไง เริ่มต้นยังไงวัด โครงสร้าง drawing ส่วน ใบหน้าของ หลัก anatomy ยังไงแล้วก็จะวางตำแหน่งแค่ไหนขนาดไหนเรากำหนดแค่ไหน แล้วก็ จาก โครงสร้างเราก็มาเทียบกับผลงานที่เราเคยทำแล้วมันก็จะทำให้ง่ายขึ้น
ประติมากรรมรูปพระพักตร์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า จะเป็นหนึ่งใน เก้า ชิ้นงานที่จัดแสดงในนิทรรศการศิลปากรรวมใจถวายพ่อหลวงในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตวังท่าพระ ซึ่งศิลปินแห่งชาติยังมีแผนทำประติมากรรมในหลวงรัชกาลที่ เก้า ขนาดครึ่งองค์และเต็มองค์เพิ่มด้วย กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน